สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาที่ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่น สถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ในเขต เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ก็คือ บึงแก่นนครตรงนี้นะครับ สำหรับบึงแก่นนครก็จะเป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ออกกำลังกาย และก็เป็น ที่จัดงานเทศกาลต่างๆของ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ สำหรับบึงแก่นนครก็ตั้งอยู่กลางเมือง ขอนแก่นนะครับ สำหรับบึงแก่นนครก็ตั้งอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับถนนกลางเมืองขอนแก่นนะครับ เป็น ถนนรอบบึงแก่นนครนะครับ มีถนนรอบบึงแก่นนคร ส่วนด้านข้างๆกับถนนนะครับ ติดกับถนน ก็มีร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับ มีตลาด ริมบึงแก่นนครนะครับ ภายในบริเวณบึงแก่นนครก็มี สวนสาธารณะบึงแก่นนครนะครับ มีสถานที่ ออกกำลังกาย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ บึงแก่นนครนะครับ หรือชื่อเดิม ในอดีตก็คือ บึงบอนนะครับ บึงบอน เป็นบึงรูปวงรี ครอบคลุม เนื้อที่ ประมาณ 603 ไร่นะครับ บึงขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ในเขต บริเวณกลาง เมืองขอนแก่นนะครับ มีอายุเก่าแก่พอๆกับการตั้งเมืองขอนแก่นนะครับ ก็คือ ในราวปีพ.ศ. 2340 นะครับ ซึ่งในอดีตที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าศาลากลางจังหวัดก็เคยตั้งอยู่ใกล้บึงแก่นนครตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ ด้วยก่อนที่จะมีการย้ายศาลากลางจังหวัดไปตั้ง ยังบริเวณศูนย์ราชการจนถึงปัจจุบันนะครับ คือย้ายไปในช่วงปีพ.ศ. 2507 นะครับ บึงแก่นนครอันกว้างขวางแห่งนี้นะครับ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นนานาชนิดนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยว ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองขอนแก่นก็ว่าได้นะครับ ในแต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่น มาออกกำลังกาย มาพักผ่อนหย่อนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นสถานที่ สำหรับ ชาวเมืองขอนแก่นนะครับ มา ออกกำลังกายกันนะครับ นอกนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เข้ามาเมืองขอนแก่น ก็จะมาเที่ยวมาชม บริเวณบึงแก่นนครนะครับ เพราะว่า มีร้านค้าร้านอาหารมากมายนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวรอบบึงนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ สถานที่น่าสนใจต่างๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ